อินเทอร์เน็ตของ ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาออกมาใหม่ แล้วก็ เป็นเน็ตแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย แต่เขาจำกัดจำนวนนาทีเอาไว้นะครับ ถ้าว่ากันตามตรงแล้วตอนนี้ไม่ผ่านนะครับ แต่ก็นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆออกมาบ้างนะครับ กับโปรโมชั่นตัวนี้ชื่อว่า Shock Price นะครับดีลสุดช็อคกับเน็ตความเร็ว 20 เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed แล้วก็แถมโทรฟรี 600 นาที โทรฟรี 600 นาทีนี้ก็คือทุกเครือข่ายนะครับ 600 นาที เมื่อครบ 600 นาทีแล้วก็กินเงินนะครับ ราคาเนี่ยถ้า 280 บาทยังไม่รวมภาษีนะครับ ถ้ารวมภาษีแล้วก็คือ 300 บาท ใช้ได้ 30 วัน รหัสในการกดสมัครดอกจัน 900 ดอกจัน 1365 ดอกจัน 17632453 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ถ้าเราพูดกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะราคาสูงไปนิดนึงนะครับสำหรับในเรื่องของ เน็ตความเร็วขนาดนี้ แล้วก็แถมโทรฟรีแค่ 600 นาที นะครับ 300 บาท 30 วัน มันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ อันนี้สมัครได้ทุกเบอร์นะครับ ขอให้เป็นระบบเติมเงินสมัครได้ทุกเบอร์เลยนะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดครับ เบอร์เก่ากี่เดือนกี่ปีเท่าไหร่ก็ตามไม่ว่ากันครับ สมัครได้หมดเลยนะครับ ทุกๆเบอร์สามารถกดสมัครได้ นะครับ รายละเอียดอื่นนะครับ ก็ เหมือนบอกไปแล้วนะครับว่าโทร 600 นาทีเองนะครับ 30 วัน 600 นาที แล้วก็ระบบก็จะต่ออายุให้เองอัตโนมัติอีก 6 รอบ นะครับ เราคุยกันตรงๆนะครับว่าตัวโปรโมชั่นตัวนี้มันไม่ผ่านนะครับ แต่ก็นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมเพื่อหลายๆท่านบอกว่าเขารับได้กับราคานี้ เขารับได้กับรายละเอียดแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าจะให้มันชัวร์ๆแบบประหยัดประหยัดจริงๆ มันก็จะมีตัวเดิมตัวเก่านะครับ ก็คือตัวนี้ เป็นเน็ตแบบไม่อั้นนะครับ ไม่ลดความเร็วเหมือนกันนะครับ 4 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 150 บาทนาน 30 วันนะครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9840 ดอกจัน 1763245 3 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมได้โทรออกนะครับ หรือจะเป็นตัว 8 เมกะบิต per sec 150 บาท 8 เมกะบิต per sec 175 บาทก็ยังมีนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่าย ดอกจัน 900 ดอกจัน 9750 ดอกจัน 17632453 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก หรือจะเป็น 15 เมกะบิต per sec นะครับ โทรฟรีทุกเครือข่าย 30 วัน 200 บาท กดดอกจัน 900 ดอกจัน 1243 ดอกจัน 17632453 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังสมัครได้อยู่กับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมได้หมดทุกเบอร์เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะเบอร์เก่ากดสมัครได้เลยนะครับ ต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบเหมือนกัน การโทรฟรีครับ ตัวนี้ก็คือโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ไม่จำกัด ระยะเวลา แต่จำกัด จำนวนนาทีในแต่ละครั้ง ไม่เกิน 15 นาทีนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง คุณผู้ชมโทรช่วงไหนก็ได้ โทรวันละกี่ครั้งก็ได้ แต่ครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาที มันถึงจะไม่กินเงินนะครับ ก็คือ ในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันในตอนนี้นะครับ ของ ทรูมูฟ ในระบบเติมเงิน อัปเดตสั้นๆนะครับ อัปเดตสั้นๆให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันว่าโปรโมชั่นตัวไหนยังมีอยู่บ้างก็คือตัวนี้ กับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับสำหรับตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะว่า 200 บาทเนี่ยเราได้ความเร็วไม่อั้น 15 เมกก็จริงนะครับ แต่มันโทรฟรีทุกเครือข่ายแล้วก็ 30 วันมัน 200 บาทนะครับ แต่ตัวนี้เน็ต 20 เมกแต่ได้โทรฟรีแค่ 600 นาทีมัน 300 บาท มันค่อนข้างที่จะแพงอยู่นิดนึงสำหรับตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้คุ้มกว่านะครับ เอาตัวที่เป็น 15 เมก200 บาท 30 วันเนี่ย ตัวนี้คุ้มกว่า คุ้มทั้งเน็ต คุ้มทั้งโทรนะครับสำหรับผมก็ แนะนำตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เผื่อเป็นทางเลือกให้กับคุณผู้ชมก็แล้วกันนะครับ ว่าท่านใดต้องการจะได้ตัวนี้ก็กดรหัสได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ